มันไปทางไหนอีกอีสานใต้อะ
ดีแล้วที่
ไม่อีสานใต้ก็โซนบุรีรัมย์ไงพี่อีสานใต้ก็มีสุรินทร์บุรีรัมย์
โดนโดนรถที่สองรอบเลย
มันคืออะไร
นครราชสีมาศรีสะเกษ แล้วก็อีกอะไรแบบไม่รู้จำไม่ได้เกลียดจำ
เนี่ยตัวนี้
I got the Hawkeye medal.
อืมไอ้หนุ่มผมยาว
ถอดเสื้อเลยนะ
มันวิ่งบนใบบัวไม่ได้หรอวะ
ใบบัวอะไรแม่งลงไปลึกเข้าหน้าอกเลยเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ ลุกลงไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยกำลังจะมุดน้
แท็บเล็ตกูหายไปใส่ละ เออ
ต่อสุดนี่มันสุดอะไรวะ
เหี้ย อ้า เจ็บไปกู
ไม่รู้พี่เข้ามา
เช่าหนีมา
เอาวีสุดท้ายมั้งเอาวี100น่าจะเป็นเอาวี100
ำไม่อาพีร้อยไม่มีพี่ตอนนี้มันเป็นชุดเปิดกล่อง
ไม่น่าใช่อ่ะ พีร้อยน้องชุดที่อ้วใส่นี่
อ๋อแมน
อืมมันเป็นชุดเปิดกล่อง ตอนเช่าอะมันดูสวยอยู่เนาะ
ไปพี่ยอด สุดท้าย
อ่ะผีร้อยไหน
บออันสุดท้ายนู่น
อันสุดท้าย เอารถตกลงบ่ได้ตามอีกแล้ว อ๋อหืม
ดีตัวบูโดด ดีตัวให้โดดว่างั้นนี่
<laughs>
เอา skill อะไรไปเลยเอา skill ไฟไปเลยเนี่ย
เป็นหนึ่งเด้อ
เดี๋ยว
กำลังทะเลาะกับเจ้าของอยู่จะพาเด้อ
ต้องอันนี้
กด
เก็บเหรียญ ยังไม่ใช่เก็บเหรียญเก็บ ลูกหินไว้ก่อน ขาดอีก15 บาท15 หิน15 หินน่ะ
พี่ได้กี่ถาดแล้วอะ
ได้สองถาดละเหลืออีกสองถาด เราจะไปลุย RPG แล้ว
ของผมเลยแค่ถาดเดียวมั้งมีแค่70 อัน
ดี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  จะไปลุยแกเออแม่เก็บหินก่อนฮือแม่เออลุย
ไปเหลือสาม
นายเต่ามาถึงปุ๊บไม่ถึง 40 วิเลยเต่าพามา โอ้โหทำไมมันมากองตรงนี้เยอะจังวะ
อืมลงผิดพลาดเลยเนี่ย
อืมแหมงนา
ไอ้เหี้ยผมมีปืน
ตัว
แล้ว ตายเลยส่ง
ตัวเป็นไรวะ คิดตัวเป็นไร ไปหาเล่นพี่มุกก็ได้วะ อ่ะกูจะลงไปก่อนใครวะ
ไอ้หามึงบ่ไอ้ตายก่อนมึง
โคตรแย่เลยอะ อะไรวะ
กูล้มที่หลังกูตายก่อน
ไอ้เหี้ย จังหวะคว้าไอ้เหี้ยจังหวะคว้าปืนแล้วกดยิงอ่ะปืนลั่นไปได้แค่สี่นัดพี่
มึงไงร้านซีนั่นก็ยังไม่เห็นเลยปืนหน้าตาเป็นจังไดวะนี่
โคตรแย่เลย
ถึงแต่ลงแล้วเหยียบไปเหยียบไอ้นี่คือเว้ย โอ้เรามีสองคนนั่นอยู่แทนเลย สู้ๆได้เอ้ย
จะได้ได้เด้อ
คนที่อยู่ด้วยอีเวนต์สู้ๆเด้อ
ฝากเอาของมาเบื่อ ฝากเอาของมาเบื่อดิ
ก็บอกว่าสู้ๆเด้อคือเปล่าเลือดรถแค่เดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้คือปุ๊บอันนี้ต่อยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้กำลังชาร์จ
อิหยัง
เอาไปยืนเก็บอันเฮา
โอ้
อืม เสียงเกือบเหม็น
แปดตัวเองพี่
ลมสองเพียง
ฝั่งนี้ล้มสอง
ต้องไงลมสอง
คนละตีกัน
ต้องไงลมสอง
จ๊ะเอ๋ ออกไปด้านนอก
คือมันลงหลังไงวะ ก็ต้องบอก
ใครว่าไอ้คิกนี่หว่า ต่อไอ้เข้าอีกแหมรอบหนึ่ง
โนวันซิกมา ชื่อคุณนะ ไอ้
อืม
ก้อย
บักห่านั่นตัว
ตัวเขาเปิดต้องปู
นั่น
มาแท้เลยเหี้ยบ่ลงเลยเหี้ย โดนยิงแม่งจนรถสิมุนเลยจนมุนน่ะยังบ่ลงรถอยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้วว่ามึงซิกมาจริงไอ้เวน <laughs> กูเชื่อละ
ไอ้เหี้ยย่านเขาว่าเสื้อว่าเจ้าของซิกมาไอ้เหี้ย
เฮียกลัวโดนด่าเป็นของปลอมปะ เฮียแม่งด่านใช่ไหม
มาทีมเจคนเดียว ร้านค้าฟิล์มตามไป
โอ้ยเต่า บลอดเลย
โอเคเดี๋ยวเลยนี่หว่า
3-1ปะ
หึ มีตัวไอ้เฮียมีตี้ใหม่มา
อ้าวเรานี่กิฟเลเซอร์อะไรครับว่าสามอันได้ว่าบ้านหลังเดียวไหม
เออ เจ้าเฟอร์เดตปะล่ะ10ก่อนอยู่เนี่ย
บัว ต้องมาจะแตกหน่อยครับรอบนั้นก็16ก่อน
เช่เหลือ4-1ห้าละมันอยู่ยังไงวะเนี่ย
ยิงอย่าหลบนะเว้ย
อยู่จะได้อะไม่กี้แตะอะไรกันสามตัวนะไอ้ขนปีกนกขนยาวๆน่ะ
เฮียโคตรเจ็บเจ็บ
ไอ้เจ้านก
I got supplies.
เฮียนกเลยมึงต้องเจอช่างหนนี่
เดี๋ยวมึงเจอไอ้เจ้าบ้าโมโม
โอ้หมดเลยตังกู
ผมมาทะเลาะ
หาใหม่
หึ รถมาอีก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  ย้อนกลับมาแล้วพี่ย้อนกลับมาแล้วพี่ย้อนกลับมาแล้ว
ดื้อดึงนะเราอะดื้อดึงนะเราอะดื้อดึงนะเราอะดื้อนะเราอะ รถชนแล้วก็ไม่ลงอีกอะ
อยากได้บอทนักหลาฮะอยากได้บอทหรอ หืออยากได้บอทหรอ อยากได้บอทหลา
ดื้อดึงนะเราอะ
โดนบอทหลอกเป็นไงเลยเวท หน้าเหวอไปดิ
บอทปลอมเรียนอะ
เหี้ยเหวอไปดิ
อย่าระวังบอทปลอมนะ
เป็นหลอกมันสงสารมันนั้น ก็โอ้กะได้กินฟรีแล้ว
แม่งตีไอ้เหี้ยแม่งตีรถย้อนกลับมาเลย แม่งจะไปถึงแล้วนะอยู่แล้วแม่งจะข้ามเขาอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงสองตัวป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะมันคิดว่าบอทยิงกันมั้ง
เออมันก็กะกินฟรีแหละ
บอลแตงบอลแตง
สาร
เสร็จ
ก็เห็นมันจะหนีเนาะ ก็เลยเรียกมันกลับมาก่อน
หวานกูแล้วมึง
ถ้าไปยิงรัวๆมันก็รู้ว่าคนเนาะ ก็โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
ไอ้สงสารจังเลย
ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือบอทเป็นหัวเครื่องด้วยอะ
ไอ้ผู้เล่นใหม่อะ
แล้วมันเป็นบอทหัวเครื่องด้วยเมื่อกี้เนี่ยยิง
<laughs>
ตอบตกไปวะ
จะตกแล้วมั้ง
ยังนะ ยังนะ
หึตกแล้วมันทีว่ามันตกตั้งแต่โซนกลางวงมันบ่
ยังนะนู่นนะ
อืม ไปบ่ไป
อ๋ออยู่กลางทะเลคุณหมดเลยนี่
เอารถ เอาละ กูได้จะไปก็เอารถ
อ๋อมีรถบ่มีเรือมีรถบ่ มีน้ำไปเอาดอก
โอ้
นี่ตอนเช้าว่า
ไอ้ปืน พี่อะปืนอันนี้ยิงดีไหม ปืนอะไรวะ ถ้าใส่เก็บเสียงไอ้ UBZ
QBZ เหรอพี่ QBZ เอามันไปโยนทิ้งเลยพี่
โอ้มันไม่มีแล้วมันไม่มีปืนอะไรนอกจากนี้แล้วนอกจากอูซี่กับไอ้นี่เนี่ย
I got supplies.
สกาเต็มเลย
ยังวิ่งไม่เจอมันเลย
เออกูก็ซัวเนาะกูก็เห็นมาอยู่กูก็เสือกเรียนมาโอ้ตากูเนี่ย
I got supplies.
อันนี้ first aid 11ห่อพี่อะไอพี่ยอดนะ ไปได้ใช้
เหล็กดัดเหล็กดัด
เออขันเป็นมีละมาเพิ่นได้ใส่แท้ล่ะพี่เอ้ย
เออ
ตื้อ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 
วันนี้เจอไอ้ฟิล์มสองรอบแล้วนะพี่ไอ้แต่ละตัวมันเพิ่งลงมาใหม่ตั้งแต่แม่งยาโคตรเยอะเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาพี่อาร์มเอานี่
เอายังไง
เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกพี่ไปว่าผมมี flare ผมโดนยิงตายก่อน ผมวิ่งตาม
ให้ฟิล์มยิงเลยพี่
ยิงตามตูดเอ้ยวิ่งตามตูดพี่ไปก็ไม่เจอ ไอ้ฟิล์มไปไหน อ้าวแล้วพี่อยู่ไหน
ผมมุ่งหน้าสู่ airdrop แล้วพี่ ไอพี่เบอร์สี่ผมเบอร์สาม
อันนี้ อ๋อไอ้ฟิล์มเบอร์4เหรอ อ่ะฟิล์มเอา
แล้วพี่ผมกำลังลอง skill อยู่ อ๋อมันเล่นอย่างนี้อ๋อ
skill อะไรมึงเห็น skill พี่เปล่าเนี่ยเห็นไหม skill เนี่ยเห็นไหม แล้วกูลงไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก่อน
เปลี่ยน skill พี่เห็น skill ของพายผมไหมล่ะ
อ้าว
ไป
ลงไม่ได้ว่ะ ต้องย้อนกลับ
skill ของไฟ skill ของไฟเรียก skill ของพายแม่ง
หงไฟหง
เหี้ยปรมาจารย์กังฟู
เฮ้ยคุณสามคิวเบเซตมึงเจอกูแน่
ไอ้ปื๊ดไอ้ลูก
อ๋อ airdrop แมงอย่างลงจากทะเลไอ้เหี้ยตั้งแต่แนมเมื่อกี้แล้ว airdrop ลงทะเลเบิดเลยสองลูก
ผมยังไม่มี scope เนอะลืมไป
ดึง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 
หาอีกบัตรได้แม็ก50เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
แม่งให้กูมาตั้งใจให้ฟามัด
อะไรของมึงอะ แล้วโฟกัสกูคนเดียวด้วยนะ
เนี่ย
เพื่อนมันเพื่อน
ไม่เห็นว่ะ โอ้ นู่น
Watch out! Marked a location.
แล้วจานเต่าเราอยู่ไหน
นั่นตวง
ลบหนึ่ง
มันนี่ตวงมันนี่ตวง
ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง หน้าผมตัวหนึ่ง
กำลังถึงพวกมัน
นี่ไง QBZ นี่ไง
สวย
QBZ ปล่อยยังกับเป็ดเป็ดเลยอะ
ใส่ตูดเหรอ
I got supplies.
เมื่อไหร่ตัวละครกูมันจะเลิกมาเก่งไว้ ขยันนะมึงอะ
เฮ้ยมันมาครบสี่เลยเหรอ
มันมาสองตัวพี่ จะมาคนละคัน มาสามดิรวมกับไอ้ตัวที่พี่ยิงไป ยอดผมเอ้ย
เออมาสีแมว
ยอดผมมีข้อสงสัยว่าพี่ถ้าผมใช้ skill ต่อยไฟใส่พี่พี่จะเจ็บปะ
มึงลองดูสิ
มันต้องลองดูนะ
บ่เจ็บ
ไม่เพราะว่ามันมีไฟลุกไงพี่อะ
สัตว์แม่งสั่น
บ่เจ็บ
อ๋อโอเคไม่มี damage
สั่นหมดเลยหัวเฮอกูสั่นฮาเหี่ยวฮาสั่นหมดเลยกูไปแล้ว ไฟไหม้
โอ้ยเฮียมีย้อยเฮียมีย้อยตี curve ด้วย
เอ๊ะไอคนเมื่อกี้มันน่าจะมีลูกมีตังค์หน่อย คือแม่ง50
เดี๋ยวแฟงเรียนหาแฟงได้เมื่อกี้แล้ว
ยิงยิงถิ่มไปยังมาพากันเก็บอยู่สองคนนี่นะ
นี่ไงเก็บตังค์มันก่อน
ว้า ปีมึงนี่รักษามาตรฐานเดิมไปอีกเนาะ
MK กับวะ
MK ฟาร์มาเนี่ยมึงรักษามาตรฐานมึงคักเนาะ
บตกอยู่แล้ว ของแท้
มึงสิรักษามาตรฐานยังปานนั้น
ผู้ใดมัก MK มักฟาร์มมาได้ลิงกับพลอยได้เลย
ไอ้ฟิล์มมึงเก็บไอ้นั่นอย่าง
จังได้ก็ได้ เก็บเลย
แฟร์
ก็พี่เอามาเก็บไปแล้วไง
อ๋อ
มี MK ด้วยไง
ผมยังบ่นให้มันอยู่เลยพี่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันรักษามาตรฐานเดิมมากเลย
ไอ้เหี้ยยิง flare 100ลูกอะ MK ฟาร์มาร์อะเกิน50%อะ
อัตราการได้ฟาร์มาได้คือแค่จะเป็น70-80%เลยฟิล์มยิงแต่ละที่อ่ะ
อ้าวอ๋อพี่ต่อมาแล้วเหรอ
เอ้ามาจากไส มาจากไส
ตอนยามีนี่เต๋า ไอคนนี้มันมียานี่
มาจากไหนนี่พี่ เบ้าพี่เบ้ามาจากไหนนี่
Marked an enemy's death crate.
ในกล่องนี้
ว่าได้
Marked an enemy's death crate.
อยาก ไม่เอาอะไรอ่ะมีนี่50 กว่าบาท58 บาทอ่ะ
I got supplies.
ทำไมได้ไงทำไมได้ตังค์น้อยจังพี่
ไอ้ที่ โดนโหมขนาดนั้น
ตังค์ผู้ใดที่ไม่ 67 บาท
ไม่น้อยนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แหลกเลือดเลยนะ โดนห่มซี่มันยังรอดอยู่ได้เนาะ
ชื่อเขา ได้หรอ
ไม่ใช้ชีวิตแลกบกคุ้มเลยว่ะ
ปะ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 เดี๋ยว เดี๋ยวพาย ขี่มา ขี่ไปหน่อยเดียวเราให้กันเรียนตอนม่วนบ่
แมน ปีนี้ทำไมเล่นรถพี่
แต่กันเรียนเอาเด้อ แต่กันเรียนเอาได้
<laughs>
คันมักเรียนมาดัด
หยอดโปรวะวิ่งเร็วชิบหายเลย
อันนี้
ยาน้ำเต็มหลอด
โปร100 เมตรเว้ย
ปีมา
กูบอกให้ไปเอายาเมื่อกี้ยาน้ำเต็มเลย ยาน้ำมันไอ้นั่นพกมาทีเดียวแม่ง15 อัน ที่ขึ้นมาได้9 อัน
ผมพวกผมเลยสงสัยไงไอ้ ไอ้พวกผมเลยสงสัยไงว่าเหี้ยบางตัวแม่งเพิ่งลงมาใหม่
บนอีเวนต์ด้านบนนี่ไม่มีตัวนะเมื่อกี้อีเวนต์ใหญ่ไม่มีตัวนะเมื่อกี้อ่ะขึ้นไปเมื่อกี้
มือเขาบ่ได้ดอก
เดี๋ยวห้ากันขี่เครื่องร่อนได้ปะ
เออ
พี่ฟิล์มเราสิแข่งวะ โอ้ยนักเลงเดี๋ยวดึงมีดให้เขาไป
บอผมเอาปุ่มช้ากับปุ่มเร็วมารวมกัน ไปเครื่องบินหันหัวมาทางนี้
ไอ้คนบ้านไหนไม่หมายถึงไอ้ฟิล์มอะมันโยนมีดใส่พี่
โอ้มันบด
ไอ้คนบ้านไหน
สกัมบอ
ไอ้เหี้ยศัตรูข้างหลัง มาข้าง หลัง
Watch out!
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแกต้องดูแป๊บนึง
คิงคนบ้านไหน
อืมสกัมบอ
มันนั่งเครื่องบินมาเนี่ยหัวเครื่องบินมัน
ตายไปแล้วพี่ ของพอมีนะพี่ยอดเอาปะอาเกอร์แค่อะไรนั้นเต็มเลย
อักมีอักกับมีสกา อุ้ย รถเติมน้ำมันก่อน
อืมนั่นฟังปุ๊บเลย
โอ้ เออดิฟเก่งไอเทวดามันก็ดิฟ สุดยอดเหมือนกันเนี่ย เออเออสวยสวยมันต้องเร่งไปด้วยไงพี่
พี่ใช่พี่เหยียบคันเร่งค้างไว้แล้วก็พยายามหักซ้ายหักขวาช่วยเสริมไปเรื่อยๆ เลี้ยงจังหวะมันไว้
โอ้บทเลี้ยงแล้วอันน่ะ ไปอย่างงี้ปุ๊บ
อย่ามาไปทดลองเห็นด้วยล่ะอย่าไปทดลองหน้าศัตรูด้วยล่ะ
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเหรอ
ใช่กำดึงเบรกมือแล้วพี่ก็หักไปทางไหนทางหนึ่งก็ได้ แล้วพี่ก็ปล่อยเบรกมือแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาช่วยตลอดอะ จังหวะปุ๊บคันเร่ง เหยียบเสริมไปเหยียบตลอดอะเหยียบค้างไว้เลย
เดี๋ยว พี่ว่ามันไม่รอดแล้วว่ะเราไปดีๆกันดีกว่าเนาะ <laughs> ทำไมมันวงเข้าหาเนี่ยภูเขาใหญ่ๆเนี่ยอ๋ออีเวนต์เล็ก เฮ้ย
พี่ยอดเป็นตัวพี่
แลมบูเลยวะ
นี่นี่นี่ในบ้านสั่งตัวสี่ตัวเลย
ความเร็วมันค่อยเลี่ยงได้อะ ค่อยเลี่ยงความเร็วได้
อุ๊ย
นึกตอนแรกก็นึกว่าเพิ่นบ่มีรถก็เลยเอาหนีมา
เฮ้ยน็อกโอ้
Watch out!
เฮียเดี๋ยว ปืนตานี้กูเล่นไม่ออกวันนี้เล่นไม่ออกจริงวะเนี่ย ไม่ตาย
หลังประตูเฮีย
เหี้ย
หลังประตู
แม่งโคตรเหี้ย
อ่ะไอ้กับยางทะลุคือมึงอะล่ะมันอยู่หน้าประตูเบิดเลย
ไม่ผมไม่ได้วิ่งทะลุผมปล่อยให้พี่วิ่งเข้าไปก่อน
ที่เลยตัวนั้น
เหี้ย พี่ระเบิดใคร
มก
มกมกมก
อ้าวตายหมดแล้วไอ้เจ้า <laughs> ตายหมดแล้ว
เนี่ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้วิ่งทะลุผมเนี่ยผมเห็นว่ามันมีแว็บหนึ่งอะอยู่ตรงหน้าประตูผมก็เลยปล่อยให้พี่วิ่งเข้ามาก่อน
<laughs>
ไอ้เดินทะลุเข้ามาได้เด้ไอ้บ่สนใจเด้ว่าอยู่ซื่อใดอะ
นี่นั่นแหละผม
แต่แมงอยู่ทั้งคู่เนาะนึกว่าอยู่ตัวเดียวนึกว่าอยู่ชั้นสองหรือข้างในอีกตัวหนึง
ให้พี่วิ่ง เนี่ยผมเห็นแล้วแป๊บหนึ่งอ่ะเนี่ยผมก็เลยปล่อยให้พี่วิ่งผ่าเข้ามาก่อนเลยผมก็วิ่งตามแล้วเก็บเอานั่นไง
ดีแล้วมึงยังวิ่งแลนเข่าขันบ่แลนมึงมีปัญหากับกูแท้ล่ะ มึงไหนมีปัญหากูแท้ล่ะ เว้ยเหี้ย
โอ้ร้าย
หน้ารถกูกระจังหนาว
ไอ้เหี้ยร้ายไอ้เหี้ยกูร้ายจ่าแล้วแหละ ตาหนาคอยนั่งอย่างเดียวนะพี่
โอ้ย
เยอะ นี่เราเมื่อนั้นนั่งเล่นอยู่แน่นี่ หน้าบึ้งสอง ดิบวนอยู่ประมาณ3 หรือ 4รอบนี่แหละ
ตาหนาเขาว่าเขาไปนั่งรถคันอื่นดีกว่าวะ
อยู่นี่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 
เดี๋ยววะ
Watch out!
ยิ่งเล่นหลุม
ไล่ไล่ต่ำมันพี่ไล่ต่ำมันแม่
ไอ้เหี้ย เจ็บอยู่นะ เพราะว่าบาดเจ็บเนอะเจ็บอยู่เนอะ เดี๋ยว
ห่วงแต่เที่ยวกูบ่
กระสุนด้านหรือว่าไงวะโทรศัพท์กู
ห่วง ห่วงแต่ห่วงแต่เที่ยวกูบ่
บ่เบิ่งหลัง บ่เบิ่งหลังเล
AW ไปละ
ยกูย่างจี้หลังมาอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ AW นะ
Marked a location.
ไอพี่เขาสูงมาซั่น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยปืน
เพื่อนมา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 
มันได้อะไรวะเดี๋ยว
แต่ความยาวไม่เห็น
เอาของมาแจกบอกบักลา
ระเบิดใครวะ
ระเบิดพี่ตายยัง
เหลือพี่ยอด
ไปบรุษ
มาแล้ว
ตายแล้วไอ้
โอ้ยรถเท่ชิบหายเลยรถไอ้ฟิล์มมันเนี่ย รถมึงอะ
ฟิล์มคือมีรถเกียร์
เนี่ย
มันไม่ใช่รถผมอ๋อเหี้ยรถอันนี้ ที่ผมเอาไปขี่เล่นที่ผมไปยิงศัตรูตายแล้วเอามาขี่เล่นของตาชาติ
โอ้ยคุณแปด โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะ AWM
พี่ยอดเล่น AW โชว์หน่อยพี่
AW
ผมอยากเห็นพี่เล่น AW ว่ะ ใช่มันมีอยู่กล่องหนึ่ง
พี่อาผมมี พี่อาผมมีตังค์284 บาท
มีตัวมีตัว
Watch out!
ไอ้มี130
มี
ไอ้มี 160
มีกุญแจเอ้ย
รถมีรถไหม
เดี๋ยว อยู่ข้างหลังนะอยู่ตรงริมถนนฝั่ง ซ้ายบ้านเขียว
Watch out!
อิ่มยังพี่
จะไปยิงโชว์อะไรวะ
อ๋อตัวสุดท้ายของทีมมัน
คนอยู่ตรงไหนวิ่งเขาใส่ตายห้าหมดแล้วมันไปโชว์ยังไง เนี่ยไปมันจะไปชันเออชันว่ะจะไป
ดิฟโชว์มาเลยเมื่อกี้พี่ยอด
ชันอะไรอ่ะ
<laughs> ลิ้นวัดกันเบิดแล้วลิ้นพันกันเบิดแล้ว
ไอ้ดับอยู่ซ้ายพี่
ลิ้นตีกันแล้วเหรอพี่
ไอ้ดับอยู่ซ้าย
สไนมันต้องค่อย
อันนี้ขว้า
Marked a location.
ซ้ายมีนู่น
ผมหูแล้ว ตีโค้งก็ซื้อ
พวกยิงซะ
เอาไหมล่ะ
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ย
นั่นเดี๋ยวยิงซ่ายิงงี้เดี๋ยวไม่แข่งไงอย่าง <laughs> ไม่แข่งไงอย่างเห็นว่า
บอสเน็ตปิง
ตัวเดียวสำเร็จมันเหลือตัวเดียวเลยนะประเด็นน่ะเราไปตายมันด้วย
เน็ต บอสเน็ตปิงไม่ได้เล่นอะไรเลยเน็ตปิงวาร์ปไปวาร์ปมาเนี่ย เมื่อกี้อยู่หลังมันแล้ว
ยอด ยอดยิงอยู่
ตายเพราะบอท
เดี๋ยวมาติดเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใช้เลยเหี้ย skill หงพายกูเนี่ย
ๆ <laughs>
Victory belongs to us.
แล้วมีตัง230ไว้
อ่ะกูปันตังไว้นี่แหละเออเนี่ยเออ
เอาแมงรถ
background สวยดีนะเหี้ยพื้นหลังคนสวยเลย ยังเป็นยังเหมือนเนี่ย อ่ะถมถมถม
เอา
จังหวะนี้ต้องถม
พี่ยอดถ่ายรูปไหมพี่พี่ยอดถ่ายรูปไหมเดี๋ยวผมจะถอยรถ จอดเทียบข้างให้เอา
ถมถม
เอฟเฟกต์ อุ๊ย
เอา ฟิล์ม กูใส่จอรถแค่แล้ว เอา
ได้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 
อืมอืมอืม อืม
นะฟิล์มยิงไรวะ